สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาเหมือนเดิมค่ะในรายวิชาภาษาไทย ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องคำราชาศัพท์น่ารู้นะคะ ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนหมวดอะไรไปคะนักเรียน หมวดเครื่องใช้ใช่ไหมคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนหมวดกริยาค่ะคำราชาศัพท์หมวดกริยานะคะ เริ่มที่คำแรกเลยนะคะ ทรงพระกาสะ ทรงพระกาสะ หมายถึงไอค่ะ ทรงพระปินาสะ ทรงพระปินาสะ หมายถึงจามค่ะ บรรทม หมายถึงนอนหลับ ตรัส หมายถึงพูด ทรงพระสรวล หัวเราะ ทรงพระสรวล หัวเราะ ทรงพระดำริ คิด ทรงพระดำริ หมายถึงคิดนะคะ ประสูติหมายถึงเกิด เสวย หมายถึงกิน ทรงพระกันแสง หมายถึงร้องไห้ ทรงพระกันแสง หมายถึงร้องไห้ ทรงพระสุบิน หมายถึงฝันนะคะ ทรงพระสุบิน หมายถึงฝัน ประชวรหมายถึงป่วย ประทับ หมายถึงนั่ง ทอดพระเนตร หมายถึงดู พระราชดำเนิน หมายถึงเดิน สวรรคต หมายถึงตาย ผนวช หมายถึงบวช สรงน้ำ หมายถึงอาบน้ำ ทรงเครื่อง หมายถึงแต่งตัว ทรงพระอักษร หมายถึงเขียนหนังสือค่ะ เสด็จ หมายถึงไป วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนมาให้นักเรียนได้ฝึกทำด้วยนะคะ ให้นักเรียนทำใส่สมุดรายวิชาภาษาไทยนะคะคำชี้แจงค่ะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำราชาศัพท์กับความหมายต่อไปนี้นะคะ มีทั้งหมดอยู่ 3 คำ ให้นักเรียนจับคู่นะคะว่าคำนี้หมายถึงอะไรนะคะทำลงในสมุดรายวิชาภาษาไทยได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ